ครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับชายบ้านนาครับ โอ้ ฝนตกทุกวันเลย บ้านกรวด นี่ อันนี้ก็จะมาอีกแล้ว พอร่างกายฟื้นก็มาแล้ว ฝน ตกทุกวันเลยครับ ไม่มีวันหยุดราชการ อ้าว หายดูดบุหรี่วะ นั่งดูดบุหรี่ เออ ลูกพี่อยู่ไหม
อยู่ครับ
โอ้ ตายเลย แบบนี้ ไม่ต้องทำงานทำการ นาก็ไม่ต้องทำ โอ้ รถใคร โอ้โห สุดจัด แม่ อ่ะ ปานวัด ปานวัดยังมีดินวิ่งอีก โอ้โห สวยครับ KR คันนี้ โอ้ มาไม่เสียเที่ยวเลย มาเล่นกับร้านช่างกรุงวันนี้ ป๋า สวยครับ KR คันนี้ นี่ราคาเท่าไหร่ในช่างนี่
ไม่รู้ ไอ้ที่หนองมันซื้อมาเท่าไหร่
โอ้
มัน 40,000 หรืออะไรนี่แหละ
โอ้ ไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นมั้ง ทุกวันนี้แพงนะ รถรุ่นเก่านี่ ป๋า สีสันสดใสครับ สีเขียว ขาวชมพู อ๋อ สวยครับ เป็นไง ช่าง สบายดี ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะ
ไม่เจ็บไม่ไข้ ตั้งแต่ไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์มา 5 วันแล้วรู้สึก
ใช่ไหม ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรง
เออ
หน้าตาสดใส
นี่แหละที่ผมจะบอกอ่ะ เมรุน่ะ ใช่ไหม ไม่มีใครชอบหรอก แต่คนเราอ่ะ มันไม่พ้น เออ อย่างสมมุติว่าเราไปเห็นปุ๊บ อุ๊ย อะไรสูงๆ ยาวๆ ใช่ไหม
เออ
ไม่มีใครชอบหรอก เมรุน่ะ แต่เราไม่พ้นหรอกเวลาเราตายไปอ่ะ เออ จะยากดีมีจน มันก็ไปรวมกันทั้งหมดนั่นแหละ ไปอยู่ที่เมรุ เมรุนี่ เขาเรียกภาษาไทย
เมรุมาศไหม
ใช่ แต่ภาษาเขมรก็คือไอ้คำแปลมันเมรุ เมรุภาษาเขมรเนาะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือจริงไง <laughs> เข้าใจไหม
จริง
เมรุ เมรุ เมนเตนก็คือจริงไง นี่แหละ คือแปลเลย แปลให้มันลงตัว อะไร มาเล่นมาอะไรด้วยก็ดูแต่โทรศัพท์นี่แหละค่อยอยากมา เออ โอ้ อะไรนี่แหละ
โอ้ย
<laughs> โอ้ยทำไม
กินข้าวเมื่อกี้
เพิ่งกินข้าวกินข้าวเย็น
มื้อเดียวกินวันละมื้อ
ไปบวชเป็นพระไป
นั่นแหละพระธรรมยุทธ์กินมื้อเดียว
จ้าแหละ
พระธรรมยุทธ์ฉันมื้อเดียว
บวชเป็นพระในธุรกิจดีกว่าเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
อืม พระธรรมยุทธ์ฉันมื้อเดียว
ถ้าเทศดีๆมีคำกลอนดีๆนี่ รับรองเงิน600,000นะไม่ต้องห่วง
ใช่ไหม
ใช่ หรือถ้าไม่งั้นก็อยู่ไปเทศแถวสันเขื่อนก็ได้
ถ้าพูดไป
<laughs> ไม่ที่
หายหน้าหายตาไปไหนหนึ่งอาทิตย์
ไหน
อาจารย์ชาย
เอาก็เลิกกินเหล้ากินเบียร์แล้วเนาะนานๆก็มาเห็นกันทีหนึ่ง
แสดงว่าวันนี้กินเนาะ
ฮะ
วันนี้กินใช่ไหม
กินอะไร โอ้ ให้ยังไงก็อย่างน้อยก็ให้มันสัก30 วัน
เออเดือนหนึ่งเนาะ
เออ
ตัวมาอีกแล้วฝน
อะไรจะมาแป๊บเดียว
มาอีกแล้ว
มาก็เรื่องของฝนฟ้าอากาศ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์โอ้
มาทุกวัน
เออมาทุกวันเลยทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีงานเลยดู ไม่มีงานทำเลย
ไม่ว่าขนาดช่างอยู่กับบ้านยังทำอะไรไม่ได้เลยล่ะชาวนา
ใช่ อืม
ทำไมอ่ะชาวนาก็ทำไม่ได้แม่โคก็ทำไม่ได้
อืม
ทำไม่ได้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมด
อืม อืม
โควิดมันก็ไม่มีแล้วแหละเราจะไปโทษโควิดก็ไม่ได้แล้ว
อืม เขาไม่ให้ใส่หน้ากากแล้ว เขาไม่บังคับเพราะว่า
<laughs> เขาไม่บังคับแล้วครับ
เป็นโรคอะไรท้องถิ่นนี่
ใช่ก็เป็นโรคท้องถิ่นแล้วแต่เขายังไม่ประกาศ
เออ
ก็คือใครเป็นก็รักษาไป
เอออนุทินใช่ไหม
ใช่
โรคประจำท้องถิ่น
โอ้อะไรก็ไม่รู้ มวยป่ะ
ขึ้นไปทุบหม้อไฟ
ขึ้นไปทำไม
ไม่รู้แล้ว
อ๋อมัน ทุกวันเนี่ยเห็นไหมได้ดูข่าวนะไหม ข่าวที่ผู้หญิงขับรถเบนซ์ไปกับลูกอ่ะ ฮะ
ไม่รู้แหละ
ไปกับลูกและไอ้เขามากับผัวกับเมียเขามาปาดหน้าแล้วเขาลงมาต่อว่าได้ดูไหม
อ๋อที่ละที่เขมร
อันนั้นมันไปไอ้นั่น
เออตายห่า
ไฟช็อตตายเท่านั้นแหละ ไอ้เรื่องนี้ๆหน่อยๆให้อภัยกันก็ไม่ได้
อืม
ไอ้เห็นเขาเบรกก็คิดว่าเขาจะเบรกจะให้เจ้าของชนตูด
อืม
แล้วลงไปด่าเขา
เออ
ไอ้เขาขอโทษแล้วก็ยังจะไปด่าเขาอีก
เออ
มันบ้า
บ้าเนาะ
ไอ้ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ผิดหรอกไอ้คนขับรถเบนซ์อ่ะเขาไม่ผิดหรอก
เออลูกเขา
แต่ถ้าคนขับรถเบนซ์มาปาดปิกอัพแล้วรถเบนซ์ไปด่าถึงรถเบนซ์มันผิด
เออ ลูกเขานิสัยดีเลยเนาะ
ลูกเขานิสัยดีเด็กน้อย
ทำกับแม่หนูได้ไง
ทำกับแม่หนูทำไมแม่หนูขอโทษแล้ว
เออ
ไอ้นั่นก็ได้ใจใหญ่ยิ่งด่ามันไปใหญ่เลย
เห็นป้ายทะเบียนแล้ว
แต่ทะเบียนคนอย่างนี้น่าคบไหม
เออ
อีแต่คนอย่างนี้มันไม่คบกับใครดอกมันบ้า
เออ
อย่างสมมติว่ามันอยู่ติดกับเรานี่
เออ
ดีไม่ดีมันมาด่าเราอีก
อืมใช่
ไอ้คนนิสัยสันดานอย่างเงี้ย
มี10 นาที50
จนที่เขาว่าอะไร ไอ้ คบกันอะไรนะ คบกันยังไม่รู
เออ้
นิสัยรู้สันดานก็หาว่าเขาดีแล้ว
อืม
ไม่เหมือนเราสองคน
ใช่
เหมือนกัน
เหมือนกันบอก
<laughs> นิสัยก็ไม่ดีสันดานก็ไม่ดี <laughs> เหมือนกัน <laughs> ใช่ไหม <laughs> โอ้
ไล่เจอตุ๊กตุ๊ก
ไป
สันนิบาต
ขี่รถไป
นะ
ถ่ายคลิปเจ้าบ่อทอง
นี่
เสียตินเขาก็แซวผมเล่น เสียตินเขาแซวก็บอกว่า ดูสิปากพูดอะไรก็ว่างี้เขาแซวผมเล่น
อืม เออ
ผมว่า อุ้ยผม เพิ่งจะออกมาผมขอโทษ
เออ
ผมขอโทษ ผมไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย เจอเลย
นี่
อ่านคอมเมนต์เจอเลย
เขาว่าไง เขาว่าไง
เขาว่า แกอย่างนั้นแหละปากแกอย่างนั้นแหละ
เออ
<laughs> ว่าอะไรวะเขาเซลกันเล่นเฉยๆ
อืม
มันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เออ
มันมาพิมพ์ว่าเขาเนี่ย
เออว่าปากแกอย่างนั้น
ใช่ไปอย่างเงี้ยไปแกไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะวะอะไรวะ
อ๋อ
โอ้โหเขาพูดกันเล่นๆเขาแซวกันเล่นๆมันด
เออู
อันนี้ที่เขาบอกว่าคนไม่ชอบเราจริงๆมันเป็นอย่างนี้แหละ
เออ พูด ผมเนี่ยผมจะทำสีผมแบบเนี้ย
ก็ทำไปดี
น่าเกลียดอ่ะ
ไม่น่าเกลียดหรอก
เนาะ
คนเราจะทำสีแดงเขามันไม่มีใครว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเรา
เนาะ เออเนี่ยทำสีแบบเนี้ยเหมือนธีรทรอ่ะ
นั่นแหละ
ผมจะทำให้ได้เลย
ทำไปทุกวันนี้ซื้อมาก็ยอมก็ได้แล้ว
เออ เออเออ ดูอ่ะเขาเห็นเขาเป็นไรเลย เนาะ รถใครเนี่ยรถดำใครเมื่อกี้
ไม่รู้ สบายดีช่างกรุง
สบายดี
ก็ มาเดินเล่นครับผม
อืม
เดินเล่นอยู่กับร้านช่างกรุงครับที่เดิมครับ เคยกินเหล้ากินเบียร์ก็สัญญากันว่า3 เดือน
3 เดือน
สัญญากันว่าจะหยุดกิน3 เดือนครับ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็มา
เอากำลังใจ
เล่น มา บน มาบนแล้วก็ถ่ายช่างกรุงแล้วก็บนไปเรื่อยๆ ใช่ไหม
อืมอืม
บนนั่นบนนี่ไปสัพเพเหระ ให้ FC ได้ฟังรับชม นี่ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม
เฮ้ยบรูซเฮ้ยบรูซเฮ้ยบรูซ ทำไมนายถึงมี
ก็
YouTube Premium ใช้ฟรีทุกเดือน
น้ำหนักลดไปเกือบ10 กิโลครับ
นั่นแหละความลับ
ไม่รู้มันไปแบบไหน โอ้หกล้อ น้ำหนักมันลดไปแบบไหนลดไปแบบฮะช่างกรุง
ฮะ
น้ำหนักมันลดแบบไหน
ผมว่ามันไปกับเยี่ยว
ไปกับน้ำเยี่ยวใช่ไหม
นั่นแหละไปกับเยี่ยวไอ้กลูโคสไปกับเยี่ยว
ไปกับเยี่ยวครับแล้วก็ผอมลงผอมลงครับ น้ำตาลก็ขึ้นไม่เยอะครับน้ำตาลขึ้นแค่130 140เองครับผมก็ แบบนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ